ก่อนอื่นนะครับก็ขอสวัสดีสมาชิกทางช่องทาง YouTube ของอาเพียวบอลสดกันทุกท่านด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าบอลลงเตะกันค่อนข้างน้อยนะครับลีกใหญ่ๆตอนนี้นะครับก็ปิดฤดูกาลกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยในหน้าช่องทาง YouTube ของอาเพียวบอลสดวันนี้นะครับเราก็หยิบมาฝากกันสี่คู่นะครับก็เป็นสี่คู่นะครับที่ผมมองว่าน่าจะทำเงินทำกำไรให้กับเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกท่านในวันนี้นะครับก็จะได้เอาไปแยกใส่เต็งกับสเต็ปกันได้นะครับโดยสำหรับในสี่คู่ของเราในวันนี้นะครับก็มีคู่นะครับที่ผมมองว่าน่าจะทำเงินทำกำไรให้กับสมาชิกทุกท่านในค่ำคืนวันนี้อยู่หนึ่งคู่นะครับแต่จะเป็นคู่ไหนนะครับก็สามารถนะครับแอดไลน์นะครับที่ปักหมุดไว้ด้านล่างนี้นะครับหรือจะสแกน คิว อาร์ Code นะครับที่เราได้ขึ้นไว้ให้นะครับโดยทางด้านบอลเต็งนะครับผมจะรอเช็คราคาให้ราคาชัวร์ๆนิ่งๆอีกทีนะครับแล้วช่วงเย็นนะครับผมจะเข้าไปลงบิลไว้ให้ในกลุ่ม วี ไอ พี ของเรานะครับก็ถ้าท่านใดนะครับสนใจรับทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปแบบ วี ไอ พี ของเรานะครับก็สามารถแอดไลน์และทักมาขอรับบอลเต็งบอลสเต็ปของเรากันได้เลยนะครับโดยสำหรับในกลุ่ม วี ไอ พี ของเรานะครับตอนนี้เราก็ยังเปิดให้สมาชิกทุกท่านเข้าฟรีไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายหรือเก็บรายเดือนใดๆทั้งสิ้นนะครับโดยการันตีนะครับว่าถ้าเข้ามาแล้วนะครับตามตัวเต็งของเราทุกวันนะครับยังไงสรุปผลสิ้นเดือนนะครับผมก็กล้ารับประกันให้สมาชิกทุกท่านนะครับว่าท่านใดที่ตามทุกวันนะครับสรุปผลสิ้นเดือนนะครับยังไงก็บวกมากกว่าลบกันแน่นอนนะครับแต่ต้องย้ำว่าต้องมีวินัยในการลงทุนที่ถูกต้องนะครับไม่งั้นได้มาเท่าไหร่เสียคืนแน่นอนนะครับก็ถ้าท่านใดนะครับที่สนใจเทคนิคการลงทุนเกี่ยวกับฟุตบอลนะครับหรือยังกดเองตอนนี้แล้วยังเสียอยู่นะครับผมก็ขอแนะนำกลุ่ม วี ไอ พี ของเราเลยนะครับรับประกันนะครับเข้ามาไม่ผิดหวังกันแน่นอนนะครับก็ถ้าเข้ามาแล้วตามทุกวันนะครับสรุปผลยังไงก็กำไรกันแน่นอนนะครับก็เรียกได้ว่าครบเครื่องเรื่องฟุตบอลนะครับเราสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ในกลุ่ม วี ไอ พี ของเรานะครับก็สำหรับคู่แรกของเราในวันนี้นะครับเรามาดูกันที่ลีกของฟินแลนด์ไวเคาลีกานะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างเวซ่า วี พี เอส นะครับวันนี้เปิดบ้านพบกับอินเตอร์ตูคูนะครับคู่นี้ลงเตะกันในเวลาสี่ทุ่มนะครับโดยสำหรับทางด้านเจ้าบ้าน วี พี เอส นะครับผลงานของพวกเขานะครับโดยนัดล่าสุดนะครับเป็นการเปิดบ้านแพ้คู พี เอส ไป สามหนึ่ง นะครับผลงานโดยรวมห้านัดหลังสุดเก็บชัยไปสามนัดแพ้ไปสองนัดนะครับส่วนทางฝั่งอินเตอร์ตูคูนะครับผลงานช่วงหลังทำได้ไม่ดีนะครับห้านัดหลังสุดของพวกเขานะครับเก็บชัยไปได้เพียงนัดเดียวแพ้ไปถึงสี่นัดนะครับแล้วสามนัดของอินเตอร์ตูคูนะครับเป็นการแพ้รวดไปทั้งสามนัดนะครับผลงานช่วงหลังนะครับก็ทำได้ไม่ดีนะครับ ส่วนสำหรับคู่นี้นะครับ Head to Head ที่ทั้งคู่พบกันนะครับต้องบอกว่าเป็นเจ้าบ้าน วี พี เอส นะครับดูดีกว่าชัดเจนนะครับห้านัดหลังสุดพบกันนะครับ วี พี เอส เก็บชัยไปสามเสมอสองนะครับโดยในช่วงห้านัดล่าสุดนะครับอินเตอร์ตูคูนะครับไม่สามารถเอาชนะ วี พี เอส ได้เลยแม้แต่นัดเดียวนะครับนัดล่าสุดพบกันก็เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับโดยคู่นี้นะครับ Head to Head ที่พบกันเป็นเจ้าบ้าน วี พี เอส ดูดีกว่าชัดเจนนะครับแล้วสำหรับเรทราคาในวันนี้นะครับเปิดออกมาให้เจ้าบ้าน วี พี เอส ต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดห้า น้ำลบสิบนะครับราคาไหลล่วงหน้าตอนนี้นะครับจะมีราคาปอกับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ over กับ under คู่นี้เปิดอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับส่วนสำหรับเรทหนึ่งคูณสองนะครับก็ให้เป็น วี พี เอส นะครับดูดีกว่าอินเตอร์ตูคูอยู่ถึงสองเท่าด้วยกันนะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับผลงานโดยรวม Head to Head ที่พบกันแล้วเรทราคาในวันนี้นะครับเจ้าบ้าน วี พี เอส ดูดีกว่าอินเตอร์ตูคูชัดเจนนะครับแล้วสำหรับทางด้านอันดับตารางคะแนนในตอนนี้นะครับเจ้าบ้าน วี พี เอส นะครับแปดนัดมีสิบหกคะแนนรั้งอันดับที่สามของตารางนะครับโดยมีคะแนนนะครับเท่ากับอันดับที่สองอย่าง คู พี เอส นะครับแต่ลูกได้เสียเป็น คู พี เอส ดูดีกว่าสองลูกนะครับแล้วตอนนี้นะครับมีคะแนนตามทางด้านจ่าฝูงอย่าง อีเวส นะครับอยู่เพียงแต้มเดียวเท่านั้นนะครับส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนอินเตอร์ตูคูนะครับแปดนัดมีเพียงห้าคะแนนนะครับพวกเขารั้งอันดับที่สิบของตารางอยู่ตอนนี้นะครับแล้วทางด้านอินเตอร์ตูคูเองนะครับจุดที่ค่อนข้างควรระวังนะครับผลงานของพวกเขานะครับในการลงเล่นเป็นทีมเยือนในลีกฤดูกาลนี้นะครับโดยผลงานในการลงเล่นเป็นทีมเยือนนะครับสี่นัดที่ลงเตะไปนะครับพวกเขาแพ้รวดไปทั้งสี่นัดนะครับยิงได้เพียงสามประตูเสียไปถึงสิบเอ็ดประตูนะครับ win rate ในการลงเล่นเป็นทีมเยือนนะครับอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าเกมเยือนค่อนข้างมีปัญหานะครับสำหรับอินเตอร์ตูคูในฤดูกาลนี้นะครับและผลงานของอินเตอร์ตูคูนะครับในการบุกมาเยือนทางด้าน วี พี เอส นะครับสามนัดล่าสุดนะครับบุกมาเอาชนะไปได้หนึ่งนัดนะครับบุกมาแพ้หนึ่งนัดแล้วก็เสมอกันไปอีกหนึ่งนัดนะครับโดยสำหรับคู่นี้นะครับจากผลงานโดยรวมนะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับ วี พี เอส ค่อนข้างดูดีกว่าชัดเจนนะครับและผลงานในบ้านของ วี พี เอส บาซ่านะครับห้านัดล่าสุดนะครับพวกเขาเก็บชัยไปสามเสมอหนึ่งแพ้ไปเพียงนัดเดียวเท่านั้นนะครับส่วนทางฝั่งอินเตอร์ตูคูนะครับเกมเยือนห้านัดหลังสุดนะครับแพ้ไปถึงสี่นะครับเก็บชัยไปได้เพียงนัดเดียวเท่านั้นนะครับเราคู่นี้นะครับถ้าดูจากผลงานโดยรวมในช่วงหลังนะครับเจ้าบ้าน วี พี เอส นะครับดูดีกว่าทางด้านอินเตอร์ตูคูชัดเจนนะครับแล้วเรทที่เปิดออกมานะครับ ศูนย์จุดห้า เท่านั้นนะครับโดยคู่นี้นะครับผมมองว่าวันนี้นะครับเจ้าบ้าน วี พี เอส นะครับน่าจะเปิดบ้านเฉือนเอาชนะอินเตอร์ตูคูเก็บสามคะแนนไปได้นะครับคู่นี้นะครับก็ลองชั่งใจกันดูนะครับจะอยู่ต่อเจ้าบ้าน วี พี เอส หรือจะกดไปที่สกอร์สูงนะครับก็ถือว่าสวยงามเหมือนกันนะครับ เรามาดูกันที่คู่ที่สองนะครับก็จะเป็นสวีเดนออสเวนคานนะครับคู่ระหว่างนอร์โคปิ้งนะครับที่จะเปิดบ้านพบกับวานาโมนะครับลงเตะกันในเวลาเที่ยงคืนนะครับเรามาดูผลงานนะครับทางฝั่งเจ้าบ้านนอร์โคปิ้งกันก่อนนะครับนัดล่าสุดนะครับก็เป็นการบุกไปแพ้บอมมาปอสคาน่า สองหนึ่ง นะครับห้าเกมหลังสุดของนอร์โคปิ้งนะครับเก็บชัยไปได้เพียงนัดเดียวนะครับเสมออีกหนึ่งนัดแล้วแพ้ไปถึงสามนัดด้วยกันนะครับส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนวานาโมนะครับทางด้านวานาโมเองนัดล่าสุดก็เปิดบ้านแพ้เขามา สองศูนย์ นะครับห้านัดหลังสุดเก็บชัยไปสองแพ้ไปสองเสมออีกหนึ่งนะครับแต่สำหรับคู่นี้นะครับ head to head ที่พบกันนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นทางด้านนอร์โคปิ้งดูดีกว่านะครับโดยเคยพบกันหกนัดนะครับทางด้านนอร์โคปิ้งเก็บชัยไปสามนะครับเสมอกันไปสองทางด้านวานาโมนะครับเอาชนะไปได้เพียงนัดเดียวเท่านั้นนะครับโดยสำหรับคู่นี้นะครับผลงานโดยรวมนะครับผลงานที่ทั้งคู่พบกันเป็นทางด้านนอร์โคปิ้งนะครับค่อนข้างดูดีกว่าทางด้านวานาโมในวันนี้นะครับแล้วเรทราคาที่เปิดออกมาในวันนี้นะครับให้เจ้าบ้านนอร์โคปิ้งนะครับต่อวานาโมอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดห้า น้ำแดงด้วยนะครับราคาไหลนะครับตอนนี้จะมีราคาปอกับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ over กับ under คู่นี้เปิดอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับในขณะที่เลนหนึ่งคูณสองนะครับที่โต๊ะเปิดออกมาในวันนี้ก็ให้เป็นนอร์โคปิ้งนะครับดูดีกว่าทางด้านวานาโมอยู่เพียงเท่าเดียวเท่านั้นนะครับก็ถือว่าดูดีกว่าอยู่เพียงนิดหน่อยนะครับสำหรับเจ้าบ้านนอร์โคปิ้งในวันนี้นะครับโดยสำหรับอันดับตารางคะแนนของทั้งคู่ในตอนนี้นะครับเจ้าบ้านนอร์โคปิ้งนะครับตอนนี้ลงเตะไปสิบนัดนะครับชนะสามเสมอสองแพ้ห้ามีสิบเอ็ดคะแนนรั้งอันดับสิบสี่ของตารางนะครับส่วนทางฝั่งวานาโมนะครับสิบนัดชนะสามเสมอสองแพ้ห้านะครับมีสิบเอ็ดคะแนนนะครับรั้งอันดับที่สิบสามของตารางนะครับก็มีคะแนนเท่ากันนะครับสำหรับคู่นี้นะครับระหว่างนอร์โคปิ้งกับวานาโมนะครับแต่สำหรับจุดที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับคือผลงานของวานาโมในการบุกมาเยือนนอร์โคปิ้งนะครับโดยเคยบุกมาเยือนสามนัดนะครับบุกมาแพ้ให้นอร์โคปิ้งไปสองนัดนะครับแล้วก็บุกมาเสมอกันไปอีกหนึ่งนัดนะครับสามนัดที่บุกมาเยือนนอร์โคปิ้งนะครับวานาโมไม่สามารถบุกมาเอาชนะนอร์โคปิ้งได้เลยแม้แต่นัดเดียวนะครับก็ถือว่ามีสถิติที่ไม่ดีนะครับในการมาเยือนนอร์โคปิ้งนะครับสำหรับทางด้าน ไอ เอฟ เค วานาโมในวันนี้นะครับแต่สำหรับทางด้านทีมเยือนวานาโมนะครับจุดที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับคือผลงานในการลงเล่นเป็นทีมเยือนของพวกเขานะครับโดยช่วงห้านัดล่าสุดที่ออกไปเยือนนะครับสามารถเก็บชัยไปได้สามนัดเสมอหนึ่งนัดแพ้ไปเพียงนัดเดียวนะครับส่วนนอร์โคปิ้งนะครับเกมในบ้านห้านัดหลังสุดนะครับเก็บชัยไปสองแพ้ไปสองแล้วเสมออีกหนึ่งนะครับถือว่าเกมเยือนของวานาโมในช่วงห้านัดล่าสุดนะครับใครลงทุนกับพวกเขานะครับ ทำเงินไปถึงสี่นัดนะครับเสียเงินไปเพียงนัดเดียวเท่านั้นนะครับก็ถือว่ามีสถิติในการออกไปเยือนทำได้ค่อนข้างดีในช่วงหลังที่ผ่านมานะครับโดยสำหรับคู่นี้นะครับถึงผลงานของนอร์โคปิ้งนะครับในการพบกับทางด้านวานาโมนะครับจะทำได้ค่อนข้างดูดีกว่าก็จริงนะครับแต่ฤดูกาลนี้นะครับวานาโมก็ถือว่าโชว์ผลงานทำได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะเกมเยือนนะครับแล้วเรทที่เปิดออกมาในวันนี้นะครับผมก็มองว่า ศูนย์จุดห้า นะครับลูกเดียวกินนะครับผมมองว่าค่อนข้างง่ายไปนะครับคู่นี้ผมค่อนข้างชอบไปทางด้านบอลลองอย่างวานาโมนะครับลองที่ราคา ศูนย์จุดห้า นะครับน่าจะบุกมายันทางด้านนอร์โคปิ้งและทำเงินให้เราได้มากกว่านะครับสำหรับคู่นี้ผมมองว่าอยู่ไปทางด้านบอลลองอย่างวานาโมนะครับ ส่วนคู่ที่สามของเรานะครับก็จะเป็น เอ ไอ เค โซน่านะครับเปิดบ้านพบ ไอ เอฟ เค โกเทนเบิร์กนะครับลงเตะกันในเวลาเที่ยงคืนสิบนาทีนะครับโดยสำหรับทางด้านเจ้าบ้านโซน่านะครับผลงานของพวกเขานะครับก็ต้องบอกว่ามีผลงานที่ไม่ดีนะครับห้านัดหลังสุดนะครับเก็บชัยไปได้เพียงนัดเดียวนะครับแพ้ไปถึงสี่นัดนะครับโดยสามนัดล่าสุดของโซน่านะครับเป็นการแพ้รวดไปทั้งสามนัดนะครับนัดล่าสุดก็บุกไปแพ้ฮัมบาร์บี้สองประตูต่อหนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่าช่วงหลังนะครับทำผลงานได้ค่อนข้างแย่มากๆนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนโกเทนเบิร์กนะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านเฉือนเมาบี้ไป หนึ่งศูนย์ นะครับห้านัดล่าสุดของโกเทนเบิร์กนะครับเก็บชัยไปสองนัดแพ้ไปสองนัดแล้วเสมอไปหนึ่งนัดนะครับโดยสำหรับคู่นี้นะครับผลงานของทั้งคู่ที่พบกันนะครับนัดล่าสุดพบกันเป็นการเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วห้านัดล่าสุดที่พบกันนะครับเป็นโซน่าทำได้ดีกว่านะครับเก็บชัยไปได้สองนัดนะครับเสมอกันไปสองนัดโกเทนเบิร์กเอาชนะไปได้เพียงนัดเดียวนะครับโดยรวมนะครับก็ถือว่าผลงานของทั้งคู่ที่พบกันนะครับค่อนข้างสูสีนะครับแต่เป็นโซน่านะครับค่อนข้างดูดีกว่าทางด้านโกเทนเบิร์กอยู่นิดหน่อยเท่านั้นนะครับโดยคู่นี้นะครับเรทราคาที่โต๊ะเปิดออกมาในวันนี้นะครับให้เจ้าบ้านโซน่าต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดห้า น้ำแดงด้วยนะครับราคาไหลจะมีราคาปอกับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับโอเวอร์กับ under คู่นี้เปิดอยู่ที่ สองจุดห้า นะครับและสำหรับทางด้านเรทหนึ่งคูณสองนะครับก็ให้เป็นเจ้าบ้าน เอ ไอ เค โซน่านะครับดูดีกว่าทางด้านโกเทนเบิร์กอยู่หนึ่งเท่าด้วยกันนะครับก็ด้วยผลงานโดยรวมนะครับก็ต้องยอมรับว่าโซน่าค่อนข้างดูดีกว่าในวันนี้นะครับและสำหรับสถานการณ์อันดับตารางคะแนนของทั้งคู่ในตอนนี้นะครับโดยทางด้าน เอ ไอ เค โซน่านะครับลงเตะไปสิบนัดนะครับมีสิบสี่คะแนนนะครับส่วนทางฝั่งโกเทนเบิร์กนะครับลงเตะไปสิบนัดนะครับมีสิบเอ็ดคะแนนนะครับหลังอันดับที่สิบสองของตารางอยู่ตอนนี้นะครับทางด้าน เอ ไอ เค โซน่านะครับก็มีคะแนนนำทางด้านโกเทนเบิร์กอยู่สองแต้มด้วยกันนะครับแต่สำหรับคู่นี้นะครับจุดที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับโดยผลงานของ เอ ไอ เค โซน่านะครับในการเปิดบ้านพบกับทางด้านโกเทนเบิร์กนะครับ โดยในช่วงแปดนัดล่าสุดนะครับที่โซน่าเปิดบ้านพบโกเทนเบิร์กนะครับทางด้าน เอ ไอ เค โซน่านะครับเปิดบ้านเอาชนะโกเทนเบิร์กไปได้ถึงหกนัดนะครับเสมอกันไปสองนัดนะครับโดยในช่วงแปดนัดล่าสุดนะครับโกเทนเบิร์กไม่สามารถบุกมาเอาชนะ เอ ไอ เค โซน่าได้เลยแม้แต่นัดเดียวนะครับผลงานในการมาเยือนโซน่าของโกเทนเบิร์กนะครับถือว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับเจ้าบ้านโซน่านะครับทำได้ดีกว่าเยอะนะครับแล้วเกมในบ้านของโซน่านะครับห้านัดหลังสุดนะครับพวกเขาเก็บชัยไปสี่แพ้ไปเพียงนัดเดียวนะครับส่วนทางฝั่งโกเทนเบิร์กนะครับเกมเยือนห้านัดล่าสุดนะครับเก็บชัยไปสองแพ้ไปสองเสมออีกหนึ่งนะครับโดยส่วนตัวคู่นี้นะครับผมก็มองว่าบอลเจ้าบ้านอย่าง เอ ไอ เค โซน่านะครับถึงในเปิดออกมานะครับราคาจะค่อนข้างน่ากลัวก็จริงนะครับ ศูนย์จุดห้า น้ำแดงแบบนี้นะครับแต่สถิติโดยรวมนะครับผมก็ยังเชื่อว่าวันนี้นะครับทางด้าน เอ ไอ เค โซน่านะครับน่าจะเปิดบ้านนะครับเฉือนเอาชนะโกเทนเบิร์กเก็บสามคะแนนไปได้นะครับเกมในบ้านทำได้ค่อนข้างดีนะครับคู่นี้นะครับวางไปทางด้านเจ้าบ้าน เอ ไอ เค โซน่านะครับ เรามาดูกันที่คู่ที่สี่ของเราในวันนี้นะครับก็จะเป็นบอลเพย์ออฟเลื่อนชั้นนะครับเป็นคู่ระหว่างฟอร์ซูน่าดุสเซลดอร์ฟนะครับเปิดบ้านพบกับทางด้านโบคุมนะครับคู่นี้ลงเตะกันในเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับโดยในคู่นี้นะครับเลกแรกเป็นฟอร์ซูน่าดุสเซลดอร์ฟนะครับบุกไปเอาชนะโบคุมมาได้ก่อนสามประตูต่อศูนย์นะครับนันนี้ก็กลับมาเล่นในบ้านของฟอร์ซูน่านะครับก็เรียกได้ว่าโอกาสเลื่อนชั้นในฤดูกาลหน้านะครับค่อนข้างสดใสนะครับไปกดมาถึงสามเม็ดนะครับวันนี้ก็ถ้าไม่แพ้เกิน สามศูนย์ นะครับยังไงก็ได้เลื่อนชั้นนะครับโดยสำหรับผลงานของทางด้านเจ้าบ้านนะครับโดยฟอร์จูน่านะครับผลงานช่วงหลังของพวกเขานะครับห้านัดหลังสุดนะครับไม่แพ้ใครเลยนะครับเก็บชัยไปสามเสมอสองนะครับนัดล่าสุดก็บุกไปเอาชนะโบคุมมาได้ สามศูนย์ นะครับแต่ทางฝั่งโบคุมเองนะครับผลงานช่วงหลังนะครับถือว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับสามนัดล่าสุดของโบคุมนะครับเป็นการแพ้รวดไปทั้งสามนัดนะครับแต่โดยรวมนะครับคู่นี้ผลงานที่ทั้งคู่พบกันนะครับก็ต้องยอมรับว่าเป็นเจ้าบ้านฟอร์ซูน่านะครับดูดีกว่าทางด้านโบคุมนะครับสามนัดล่าสุดพบกันนะครับฟอร์ซูน่าเก็บชัยจากโบคุมไปได้รวดทั้งสามนัดนะครับและสามารถทำเงินจากโบคุมไปได้ทั้งสามนัดด้วยนะครับก็ถือว่าคู่นี้นะครับผลงานโดยรวมที่ผ่านมานะครับหรือ head to head ที่ทั้งคู่พบกันในวันนี้นะครับเป็นทางด้านฟอร์ซูน่านะครับดูดีกว่าทางด้านทีมเยือนโบคุมอยู่ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับแต่สำหรับเรทราคาในวันนี้ที่เปิดออกมานะครับเปิดออกมาก็ค่อนข้างน่ากลัวเลยนะครับให้เจ้าบ้านฟอร์จูน่าดุสเซลดอร์ฟนะครับต่ออยู่ที่ราคาปอลบสิบเท่านั้นนะครับราคาไหลล่วงหน้านะครับจะมี ศูนย์จุดห้า กับราคาเสมอนะครับ over กับ under คู่นี้เปิดอยู่ที่ สอง จุดเจ็ดห้า นะครับในขณะที่เลนหนึ่งคูณสองนะครับจ่ายออกมาก็ค่อนข้างใกล้เคียงสูสีกันนะครับให้ฟอร์จูน่านะครับดูดีกว่าโบคุมอยู่เพียงนิดหน่อยเท่านั้นสำหรับเลทหนึ่งคูณสองนะครับก็ไปตุนมาถึงสามลูกแล้วนะครับนัดนี้นะครับก็ถ้าเสมอยังไงก็ได้เลื่อนชั้นนะครับสำหรับโอกาสเลื่อนชั้นของเจ้าบ้านในวันนี้นะครับถือว่าเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับก็ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับหรือไม่นะครับถ้าแพ้ไม่เกินสามลูกนะครับยังไงฟอร์จูน่านะครับก็น่าจะได้เลื่อนชั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่สำหรับเรทราคาในวันนี้ที่เปิดออกมานะครับก็แอบค่อนข้างน่ากลัวนะครับผลงานดูดีกว่าเยอะนะครับแต่เรทเปิดออกมาเพียงราคาปอเท่านั้นนะครับก็เป็นจุดที่เราควรระวังไว้เลยสำหรับคู่นี้นะครับเรามาดูผลงานของฟอร์จูน่านะครับในการเปิดบ้านพบกับทางด้านโบคุมนะครับสามนัดล่าสุดที่เปิดบ้านพบโบคุมนะครับทางด้านฟอร์จูน่านะครับเปิดบ้านเก็บชัยไปได้สองนัดนะครับโบคุมบุกมาเอาชนะไปได้หนึ่งนัดนะครับโดยนัดล่าสุดนะครับที่เปิดบ้านพบโบคุมนะครับนัดนั้นฟอร์จูน่าเปิดบ้านเอาชนะไปได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับโดยรวมคู่นี้นะครับผลงานของทั้งคู่ที่พบกันนะครับส่วนใหญ่มีประตูเกินสองลูกขึ้นไปค่อนข้างเยอะนะครับและผลงานของฟอร์จูน่านะครับในการลงเล่นในบ้านนะครับหกนัดล่าสุดรวมทุกรายการนะครับพวกเขาเก็บชัยรวดไปได้ทั้งหกนัดนะครับกับการทางด้านทีมเยือนโบคุมนะครับเกมเยือนพวกเขาทำได้ไม่ดีนะครับแปดนัดล่าสุดในการลงเล่นเป็นทีมเยือนนะครับเก็บชัยไปได้เพียงนัดเดียวนะครับเสมอไปหนึ่งนัดแล้วแพ้ไปถึงหกนัดด้วยกันนะครับโดยส่วนตัวคู่นี้นะครับผลงานที่พบกันนะครับส่วนใหญ่ออกสกอร์สูงกันไปค่อนข้างเยอะนะครับและวันนี้นะครับทางด้านโบคุมนะครับพวกเขาไม่มีทางเลือกนะครับต้องชนะเท่านั้นนะครับถ้าอยากจะลุ้นเลื่อนชั้นนะครับพอนัดแรกนะครับเปิดบ้านแพ้ไปถึงสามลูกนะครับโดยส่วนตัวคู่นี้นะครับสกอร์สูงที่เปิดออกมา สองจุดเจ็ดห้า นะครับผมก็มองว่าคู่นี้นะครับเลือกเชียร์เลือกลงทุนนะครับอยู่ไปทางด้านสกอร์สูงนะครับน่าจะปลอดภัยและมีโอกาสที่จะทำเงินให้กับเรามากกว่าในวันนี้นะครับโดยคู่นี้นะครับผมมองว่าทั้งคู่มีประตูเกินสองลูกขึ้นไปแน่นอนนะครับคู่นี้อยู่สูงนะครับน่าจะปลอดภัยกว่านะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคู่ของเราในค่ำคืนวันนี้นะครับที่หยิบมาวิเคราะห์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับและวันนี้นะครับมีตัวเต็งนะครับผมค่อนข้างมั่นใจอยู่หนึ่งตัวนะครับก็เดี๋ยวขอเช็คราคาในช่วงเย็นอีกทีนะครับแล้วจะเข้าไปลงบิลไว้ให้ในกลุ่ม วี ไอ พี ของเรานะครับส่วนท่านใดนะครับที่สนใจเข้ากลุ่มนะครับหรืออยากรู้ว่าวันนี้นะครับตัวเต็งกับสเต็ปผมกดไปที่ตัวอะไรนะครับก็สามารถแอดไลน์ที่ปักหมุดไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับแล้วทักมาขอเข้ากลุ่มของเรากันได้เลยนะครับโดยสำหรับกลุ่ม วี ไอ พี ของเราตอนนี้นะครับก็ยังเปิดนะครับให้สมาชิกใหม่นะครับเข้าฟรีนะครับไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายหรือเก็บรายเดือนใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ถ้าท่านใดนะครับยังไม่มีกลุ่มนำเล่นกลุ่มนำบวกนะครับกดเองตอนนี้แล้วยังเสียอยู่นะครับผมก็ขอแนะนำเลยนะครับว่าไม่ควรพลาดกลุ่มของเรานะครับ โดยสำหรับกลุ่มของเรานะครับผมรับประกันได้เลยนะครับว่าถ้าเข้ามาแล้วตามทุกวันนะครับบวกกับสมาชิกทุกท่านมีวินัยในการลงทุนที่ถูกต้องนะครับยังไงสรุปผลสิ้นเดือนนะครับผมการันตีได้เลยในยังไงก็บวกมากกว่าลบกันแน่นอนนะครับท่านใดที่อยากบวกไปด้วยกันกับเรานะครับหรืออยากเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับก็สามารถแอดไลน์นะครับแล้วทักมาพูดคุยสอบถามกันได้เลยนะครับแล้วสำหรับสมาชิกใหม่ในตอนนี้นะครับเราก็มีกิจกรรมนะครับแจกเสื้อฟุตบอลนะครับให้กับสมาชิกใหม่ทุกท่านกันด้วยนะครับโดยสามารถเลือกทีมที่ชอบกับไซส์ของตัวเองกันได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะส่งไปถึงหน้าบ้านของท่านเลยนะครับก็ถ้าท่านใดที่สนใจนะครับก็เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันได้ในกลุ่ม วี ไอ พี ของเรานะครับส่วนวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ